รถจากกรุงเทพมามาดูเขาพอมาดูเขาแล้วปรากฏว่าช่วงสะโพกด้านหลังเขาเนี่ย ขาด้านหลังเขาเนี่ยบวม บวมเป่งเลยแล้วก็ฉี่ไม่ออกก็น่าจะสงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เพาะปัสสาวะแน่นอน น้องเล็กค่ะพี่เล็กอ่ะเล็กพี่เล็กอะค่ะ ไข่มุกประมาณเอ่อที่มารักษานี่ยังไม่ได้ฉีดยาวัคซีนหักก็ประมาณยังไม่เต็มสองเดือน ไม่ทราบเหมือนกันว่าน่าจะไปโดนอะไรเพราะว่า พี่ไม่ได้อยู่ พี่เข้ากรุงเทพพี่เปิดร้านกาแฟแล้วก็ให้ลูกจ้างดูแลแมวด้วยขายของด้วยเขาโทรไปบอกพี่ตอนเย็นว่าน้องไปโดนอะไรมาไม่รู้ ฉี่ไม่ออกแล้วก็มีน้ำใสๆออกก้น พี่ก็เลยตีรถจากกรุงเทพมามาดูเขาพอมาดูเขาแล้วปรากฏว่าช่วงสะโพกด้านหลังเขาเนี่ย ขาด้านหลังเขาเนี่ยบวม บวมเป่งเลยแล้วก็ฉี่ไม่ออก สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เพาะปัสสาวะแน่นอนเพราะว่าเคยมีเคสที่บ้านหลังแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยไปหาหมอที่คลินิกหนึ่งใกล้บ้านก็ไม่ใกล้อะประมาณหกสิบโล ก็ ดูอาการแล้วก็น่าจะท่อปัสสาวะแตก แต่ทีนี้แกบอกว่าน่าจะโรงพยาบาลนี้ น่าจะผ่าตัดได้ก็ครั้งแรกที่มารักษาก็ตั้ง จี พี เอส มาโชคดีเจอคุณหมอ เขาตรวจละเอียดมากค่ะเอ็กซเรย์ให้เหมือนคนเลยเอ็กซเรย์ให้วิจัยคุณหมออธิบายละเอียด แต่คุณหมอสันนิษฐานว่าน่าก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็แมวใหญ่กัด แต่สงสารสงสารเพราะว่าตรงเนื้อก้นเขาเนี่ย เอ่อคุณหมอมาบอกทีหลังว่า เอ่อฉี่มันกัดเพราะว่าฉี่ท่อปัสสาวะเขาแตกใช่ไหมมันออกไม่ได้มันก็เลยไปกัดผิวหนัง ซึ่งตรงเนี้ยบวมเขียวไปหมดเลยซึ่งก็ น่ากลัวมาก โอ้โหประทับใจเหมือนโรงคนเลยอะเหมือนโรงพยาบาลคนเลยอะเหมือน ไม่ด้วยความที่ไม่เคยไปโรงพยาบาล ขนาดย่อมอย่างนี้แต่บริการดีแล้วก็ เหมือนโรงพยาบาลคนเลยอ่ะมีที่นี่แหละก็ถึงบอกว่าอิจฉาคนชัยนาทจากวันนั้นมาถึงวันนี้มันมันคนละ feel เลยนะ ก็ดีใจที่เขากลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม